ชาวอีสานใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนัดรวมพลให้กำลังใจพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2และกำลังพลยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของชาติปราสาทตาเมือนธมไม่ฟังคำสั่งถอยของนายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่สุ่มเสี่ยงต่อการเสียดินแดนเหมือนกรณีเขาพระวิหาร วันที่ 12 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีจังหวัดสุรินทร์ก่อนหน้านั้นนายพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ออกยากลาโหมภูมิธรรมเวชยชัยสั่งย้ำเพื่อให้ลดการเผชิญหน้าจึงสั่งย้ำอีกครั้งให้ถอนกำลังทหารจากปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ใครเผชิญหน้าใครภูมิธรรมย่อมรู้ดี ทหารกัมพูชาข้ามแดนมาหาเรื่องทหารไทยในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมซึ่งเป็นของประเทศไทยทหารกัมพูชามายั่วยุทหารไทยแล้วเรียกร้องให้ไทยถอนกำลังทหารในการประชุม GBC ที่ผ่านมา ออกยากลาโหมภูมิธรรมกลับเล่นด้วยสั่งถอนทหารตามเขาแม่ทัพภาคที่2ท่านก็ไม่ยอมวันนี้ออกยากลาโหมจึงสั่งถอนทหารอีกรอบสรุปท่านออกยากลาโหมภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประเทศไทยหรือกัมพูชากันแน่เราถอยทหารเท่ากับเรายอมรับว่าพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมกัมพูชามีสิทธิ์สั่งการได้เท่ากับเราเสียดินแดนครับ ประชาชนเองเจอกันที่สุรินทร์ครับขณะที่อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ได้อ่านจดหมายเปิดผนึกผ่านในรายการ New Hours เรียนไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักชาติรักแผ่นดินเรียนพี่น้องปวงชนชาวไทยผู้รักชาติรักแผ่นดินนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือและผู้บัญชาการทหารอากาศเรื่องการปกป้องดินแดนของราชอาณาจักรไทยบริเวณปราสาทตาเมือนธมตามที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีคำสั่งให้กองทัพภาคที่2ถอนกำลังจากบริเวณปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์โดยอ้างว่าเพื่อลดการเผชิญหน้ากันระหว่างกองกำลังของราชอาณาจักรไทยกับประเทศกัมพูชาและให้ใช้ MOU 43 เป็นกรอบการเจรจากรณีข้อพิพาทเกี่ยวกับดินแดนในบริเวณดังกล่าวซึ่งพวกเราไม่อาจเห็นด้วยกับการสั่งการดังกล่าวได้ซึ่งการกระทำของนายภูมิธรรมเป็นการกระทำที่จะเป็นการสุ่มเสี่ยงอย่างร้ายแรงที่จะทำให้ราชอาณาจักรไทยสูญเสียดินแดนได้ในอนาคตเพราะประเทศกัมพูชาจะนำการสั่งการดังกล่าวไปเป็นประโยชน์ในเวทีนานาชาติในการรุกล้ำดินแดนของประเทศเราอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงภายนอกราชอาณาจักรพวกเราจึงขอให้ข้อมูลทางวิชาการทั้งในประเด็นข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบูรณภาพแห่งดินแดนไทยบริเวณปราสาทตาเมือนธมแก่ปวงชนชาวไทยคณะรัฐมนตรีและกองทัพไทยดังนี้
ตามที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีคำสั่งให้กองทัพภาคที่2ถอนกำลังจากบริเวณปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์โดยอ้างว่าเพื่อลดการเผชิญหน้ากันระหว่างกองกำลังของราชอาณาจักรไทยกับประเทศกัมพูชาและให้ใช้ MOU 43 เป็นกรอบการเจรจากรณีข้อพิพาทเกี่ยวกับดินแดนในบริเวณดังกล่าวซึ่งพวกเราไม่อาจเห็นด้วยกับการสั่งการดังกล่าวได้ ซึ่งการกระทำของนายภูมิธรรมเป็นการกระทำที่จะเป็นการสุ่มเสี่ยงอย่างร้ายแรงที่จะทำให้ราชอาณาจักรไทยสูญเสียดินแดนได้ในอนาคตเพราะประเทศกัมพูชาจะนำการสั่งการดังกล่าวไปเป็นประโยชน์ในเวทีนานาชาติในการรุกล้ำดินแดนของประเทศเราอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงภายนอกราชอาณาจักรพวกเราจึงขอให้ข้อมูลทางวิชาการทั้งในประเด็นข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบูรณภาพแห่งดินแดนไทยบริเวณปราสาทตาเมือนธมแก่ปวงชนชาวไทยคณะรัฐมนตรีและกองทัพไทยดังนี้
ขออนุญาตอ่านทีละข้อนะครับ 1. ปราสาทตาเมือนธมตั้งอยู่บริเวณช่องเขาตาเมือนเทือกเขาพนมดงรัก ในเขตบ้านหนองคันนาสามัคคีหมู่ 8 ตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งหากพิจารณาตามสนธิสัญญาปักปันเขตแดนสยามฝรั่งเศสค.ศ. 1904 แล้ว บริเวณปราสาทตาเมือนธมทั้งหมด ตั้งอยู่หลังแนวสันปันน้ำบนบริเวณพื้นที่ของราชอาณาจักรไทย แม้การกำหนดเส้นเขตแดนระหว่างสองประเทศ ยังไม่รู้ล่วงในบางพื้นที่แต่หลักการเรื่องการใช้สันปันน้ำนั้นชัดเจนแล้ว ทั้งนี้ไม่รวมถึงกรณีปราสาทพระวิหารที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศใช้หลักกฎหมายปิดปากทำให้ประเทศไทยอ้างเรื่องสันปันน้ำไม่ได้แต่นั่นก็เพียงบริเวณปราสาทพระวิหารเท่านั้นไม่รวมถึงปราสาทตาเมือนธมหรือพื้นที่อื่นๆแต่อย่างใด
2. กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนปราสาทตาเมือนธมเป็นโบราณสถานตามประกาศกรมศิลปากรกำหนดจำนวนโบราณสถานสำหรับชาติลงวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยโบราณสถานศิลปวัตถุโบราณวัตถุและการพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพุทธศักราช 2477 อันแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยใช้อำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนกับปราสาทตาเมือนธมโดยประเทศกัมพูชาไม่ได้โต้แย้งมากว่า 90 ปีแล้วซึ่งการที่ประเทศกัมพูชาไม่เคยทักท้วงการขึ้นทะเบียนโบราณสถานของไทยมาตลอดระยะเวลากว่า 90 ปีนี้ย่อมนานพอที่จะถือว่ามีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับปราสาทที่อาจกล่าวได้ตามหลักกฎหมายปิดปากซึ่งประเทศกัมพูชาจะไม่สามารถอ้างว่าปราสาทตาเมือนธมอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนได้
ข้อ 3 การนำเรื่อง MOU 2543 มาใช้แก่การบริหารจัดการปราสาทตาเมือนธมเป็นการนำเรื่องการกำหนดเส้นเขตแดนทางบก มาปะปนกับการดูแลโบราณสถาน การที่ทหารกัมพูชาและประชาชนชาวกัมพูชา รุกล้ำและมีพฤติกรรมไม่ถูกต้อง เป็นเรื่องที่เกิดบริเวณที่ประเทศไทยมีอำนาจอธิปไตยโดยสมบูรณ์ ชาวกัมพูชาซึ่งปรากฏตัวที่ปราสาทตาเมือนธมและมีสถานะเป็นคนเข้าเมืองตามกฎหมายไทยมีการกระทำที่ไม่เหมาะสมไม่มีมารยาทและผิดระเบียบข้อบังคับการเข้าชมโบราณสถานดังนั้นเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยย่อมมีอำนาจหน้าที่ในการเข้าไปห้ามปรามการกระทำดังกล่าวได้ หากจะมีการปะทะกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของเจ้าหน้าที่ไทยเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายตราบเท่าที่การกระทำนั้นชอบด้วยกฎหมายและพอสมควรแก่เหตุซึ่งการนำ MOU 2543 มีสาระสำคัญในการกำหนดเขตแดนทางบกระหว่างไทยกัมพูชาโดยมีการตั้งกรรมาธิการหารือกันจึงเป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ตรงประเด็นและอาจทำให้ประเทศกัมพูชากล่าวอ้างได้ว่าราชอาณาจักรไทยยอมรับว่าพื้นที่ปราสาทตาเมืองธมเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันระหว่างราชอาณาจักรไทยกับประเทศกัมพูชา ซึ่งจะก่อปัญหาให้ราชอาณาจักรไทยต้องเกิดข้อพิพาทเกี่ยวกับดินแดนทั้งที่ข้อเท็จจริงในกรณีนี้เป็นเรื่องของความประพฤติและการกระทำของทหารกัมพูชาและประชาชนกัมพูชาที่ปฏิบัติตนไม่ถูกต้องตามระเบียบการเข้าชมโบราณสถานของราชอาณาจักรไทย
ข้อ 4 นายภูมิธรรมให้สัมภาษณ์ในทำนองว่าเกรงว่าจะเกิดสงคราม ดูจะเป็นการหวั่นวิตกเกินกว่าเหตุไปมาก การกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดนระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ถ้ามีการกระทำหรือการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมระหว่างกัน และหากเป็นการสงครามเกิดขึ้น ต้องเป็นกรณีที่ราชอาณาจักรไทยหรือประเทศกัมพูชาได้ประกาศสงครามอย่างเป็นทางการ ซึ่งการประกาศสงครามครั้งสุดท้ายของราชอาณาจักรไทย คือพุทธศักราช 2485 เพื่อเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 และเข้าร่วมในความขัดแย้งทางอาวุธโดยตรงของราชอาณาจักรไทยครั้งสุดท้ายในประวัติศาสตร์ก็คือสงครามเวียดนาม พุทธศักราช 2509 การกล่าวว่าเหตุการณ์นี้อาจนำไปสู่การกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนระหว่างประเทศ เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ แต่การกล่าวว่าเหตุการณ์นี้จะนำไปสู่สงคราม จึงเป็นการกล่าวที่ไม่ถูกต้อง และเป็นคนละมิติกัน นอกจากนี้ราชอาณาจักรไทยก็เคยประทะกับประเทศกัมพูชาในบริเวณแนวชายแดนในคราวที่มีข้อพิพาทการที่ประเทศกัมพูชาจะขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกในพุทธศักราช 2556 ซึ่งรุนแรงกว่าเหตุการณ์ที่ปราสาทตาเมือนธม แต่ถึงกระนั้นการประทะกันดังกล่าวก็ยังไม่บานปลายเป็นสงคราม
ข้อ 5 ในห้วงเวลานี้ความสัมพันธ์ระดับรัฐบาลและอาจรวมถึงผู้อยู่เบื้องหลังรัฐบาลระหว่างไทยและกัมพูชาอยู่ในระดับดีมากเห็นได้จากการที่สมเด็จฮุนเซนอดีตผู้นำของประเทศกัมพูชายังเคยเดินทางมาประเทศไทยเพื่อเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยหลังจากที่ได้รับการพักโทษจากกรมราชทัณฑ์รวมถึงครอบครัวของผู้นำรัฐบาลประเทศไทยก็มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติกันกับครอบครัวของผู้นำรัฐบาลกัมพูชายิ่งแทบไม่มีเหตุปัจจัยที่เหตุการณ์ณปราสาทตาเมืองธม จะพัฒนากลายเป็นสงครามได้
ข้อ 6 การกระทำของนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่มีคำสั่งให้ทหารถอยออกจากบริเวณปราสาทตาเมือนธม และให้ใช้กรอบตามแนว MOU 43 ในการเจรจา สะท้อนถึงภาวะปราศจากความเป็นผู้นำ ไม่มีความเข้าใจในจุดยืนของตัวเอง ไม่เข้าใจข้อกฎหมายและข้อตกลงระหว่างประเทศ และไม่รักษาสิทธิผลประโยชน์และอธิปไตยของชาติบ้านเมือง
ข้อ 7 หากการกระทำดังกล่าวของนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะตัวแทนรัฐบาลนำมาซึ่งการครอบครองพื้นที่ โดยกองกำลังหรือประชาชนชาวกัมพูชา เท่ากับประเทศไทยกำลังสูญเสียอธิปไตยในเชิงข้อเท็จจริง เหนือดินแดนบริเวณปราสาทตาเมืองธมไป จึงเป็นการกระทำที่อาจถือได้ว่าเป็นการกระทำโดยเจตนาเป็นใจ และมิใช่เพียงการกระทำที่ผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 เท่านั้น เป็นที่แน่ชัดว่าเป็นกรณีการกระทำความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายนอกราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 119 ซึ่งระบุให้ผู้ทำให้เสียอธิปไตยหรือดินแดนแม้เพียงบางส่วน ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต ด้วยเหตุผลในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายดังกล่าว จึงขอให้กำลังใจแก่กองทัพไทย ในการทำหน้าที่ปกป้องรักษาบูรณภาพแห่งดินแดน และปกป้องเอกราชอธิปไตยของชาติ จงทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งกล้าหาญประชาชนจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก สนับสนุนกองทัพไทยอย่างแน่นอน ด้วยจิตคารวะ อาจารย์ดร.วิสรุต สำลีอ่อน หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอาจารย์ปานเทพ ประวงศ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกม.รังสิตและประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน อาจารย์คมสันโพคงนักวิชาการอิสระคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2550 และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์สาขาวิชาสถิติศาสตร์ สาขาวิชาพลเมือง วิทยาการข้อมูล สาขาวิชาวิทยาการประกันภัย และการบริหารความเสี่ยง คณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับ นี่เป็นหนังสือที่พวกผมเนี่ย เปิดผนึกและยื่นถึงคนทุกคนที่เกี่ยวข้อง ถ้ายังยืนยันกระทำความผิด ก็มีลำดับขั้นตอนต่อไปครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ